จะตัดเหล็กตัดกระเบื้องตัดไม้ ตัวเนี้ยเขาเบาแรงมือตัดง่าย ไม่ต้องเสียบสายไฟให้เกะกะอีกเลยนะครับ จะตัดสแตนเลสแบบตรงๆ หน้าตัดได้เรียบคมแบบนี้ หรือจะตัดอิฐตัดปูนเอียง สี่สิบห้า องศา ด้วยพลังมอเตอร์แรงสูงที่เป็นแบบ brushless ประหยัดแบตเตอรี่ หมุนด้วย หกพันห้าร้อย รอบทำให้งานที่เราตัดออกมาดูเนียบเรียบเนียนสวยงามแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เขาจะมี safety guard มาให้ เวลาตัดจะไม่มีเศษเหล็กเศษหินกระเด็นเข้าตัวทำให้การทำงานปลอดภัย แถมเวลาเปลี่ยนใบตัดก็ยังทำง่าย เขามีตัวล็อกมอเตอร์อยู่ด้านหลัง เปลี่ยนใบตัดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ปรับความลึกของใบตัดได้สูงสุดถึง ห้าสิบสอง มิล ตัวเลื่อยยังสามารถปรับความเร็วได้ถึง สาม ระดับ ตัวเครื่องจะมีระบบ soft start มาให้ เวลาหยุดทำงานก็จะมีระบบเบรกไฟฟ้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ทำให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ Ultra Cell ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นเล็กๆแบบนี้ให้มาขนาด สี่ แอมป์แบตอึดใช้ได้เลยครับ เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายขนาด ห้าจุดห้า นิ้วของ OSUKA OCS แปดสองเจ็ด ตัวนี้รับประกันให้ หนึ่ง ปี มีทั้งอะไหล่และศูนย์บริการอยู่ในประเทศไทย และเป็นสินค้าของคนไทย โปรโมชั่นตอนนี้ราคาดีมาก ลองกดเข้าไปดูที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยครับ